สวัสดีครับ วันนี้ดู ศึกษา สังเกตพระพิมพ์ผงสุพรรณนะครับ เป็นพระผงสุพรรณกุวัดบรมธาตุเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภคี พระองค์นี้มี เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เนื้ออมเขียว เนื้อที่หาดูยากหน่อย ในพระพิมพ์หน้าแก่เนี่ย ให้สังเกตจากใบหน้าพระจะแลดูว่า มีความ อาวุโสอะมีความแก่มากกว่าหน้าอื่นๆ ถ้าหน้าหนุ่มก็จะตัดชิดนะครับ หน้ากลางก็จะหน้าแลดูไม่แก่เท่ากับองค์ตัวอย่างหน้าแก่ ใบหูของหน้าแก่จะเสมอกันทั้งสองข้างนะครับ ใบหูเนี่ยจะเสมอ มือซ้ายจะไม่ชนข้อมือขวา นี่คือพิมพ์หน้าแก่วิธีการสังเกต เนื้อพระผงสุพรรณนี่เป็นเนื้อที่แตกต่างจากเนื้อพระนางพญาเลยนะ เป็นเนื้อพระค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ละเอียดมาก เหมือนพระรอดนะครับ เหมือนพระรอดวัดมหาวัน พระผ่านการใช้สกปรกหน่อยก็จะมีคราบเหงื่อคราบอะไรจับอยู่ตามซอกนะครับ คราบผิว เป็นพระเนื้อดินเผานะ แต่องค์นี้อมเขียว การตัดข้างในพระผงสุพรรณเห็นไหมครับ จะมีร่องรอยการตัดด้วยเครื่องมือชนิด หนึ่งที่ ค่อนข้างหยาบ มันเกิดมีรอยเกิดขึ้นจากเนื้อชิ้นงานเวลาถูกตัดถูกปาดออกเนี่ยนะครับ จะเป็นทางเห็นไหมครับ ยิ่งโดยเฉพาะด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นชัดเลย การตัดเนี่ย การปาดนะครับ หลังจากกดพิมพ์พระออกมาเนี่ยเข้าใจว่าแต่งให้ได้รูปทรง ด้านหลังจะปรากฏรอยนิ้วมือซะส่วนใหญ่นะ ปรากฏรอยนิ้วมือ ลายมือนะครับ ลายมือ ส่วนเรื่องการตัดบางองค์เนี่ยอาจจะตัดด้านบนเนี่ย ไม่สอบเป็นเหลี่ยมแบบนี้ อาจจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนนางก็มีความเป็นไปได้ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอในพระผงสุพรรณ ก็จะตัดเหลี่ยมปลาย ตัดยอดอะตัดยอด อันนี้ เขาจะตัดออกเป็นเหมือนจั่วนิดหนึ่งจั่วนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นพระองค์หนึ่งที่ น่าศึกษาและสะสม จะหาดูยากหน่อย ตำหนิในพิมพ์ใหญ่เนี่ยเท่าที่เจอในหลายๆองค์เนี่ยจะมีลายน้ำตกเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอลายน้ำตก แล้วก็การตัดพระเนี่ยพระหดเวลาเป็นร้อยปีเนี่ย เผาแล้วเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยจะเรียบร้อย งานด้านข้างเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เห็นไหมครับ มันจะมีร่องรอยของการตัดการหดตัวเนี่ย ในพระผงสุพรรณหลังจะเป็นแอ่งๆนะ แอ่งๆเพราะการกดด้วยมือ นะครับ หลังจะเป็นแอ่งๆหน่อย แอ่งตรงนี้ลึกหน่อยบ้าง ตื้นหน่อยบ้างเนี่ยต้องมีธรรมชาติ ธรรมชาติต้องดีไว้ อันนี้คร่าวๆเป็นวิธีให้สังเกตพิมพ์หน้าแก่นะครับ ในพระผงสุพรรณโอเคครับ